성경에 보면은 마른 뼈다귀들에게 생기를 불어넣어라 그랬습니다.
ในพระคัมภีร์นะคะจะมีตอนที่บอกว่าพระองค์เนี่ยได้ระบายนะคะลมปราณของพระองค์เข้าไปในกระดูกแห้ง
요한복음 20장 22절에 보면 예수님께서 숨을 내쉬며 성령을 받으라 그랬습니다.
แล้วถ้าเราดูในพระ ธรรมยอห์นนะคะบทที่ 20 ข้อที่ 22 พระเยซูคริสต์นะคะตรัสว่าพวกระบายลม หายใจเหนือพวกเขาและตรัสกับพวกเขาว่าจงรับพระ
저는 이제
วิญญาณบริสุทธิ์เถิด
하루 종일 편안하게 호흡할 때 들으실 때는 777로 늘 활용합니다.
สำหรับอาจารย์นะคะในตลอดทั้งวันเนี่ยที่อาจารย์หายใจตอนที่หายใจ เข้า เนี่ยก็หายใจด้วย 777
내쉴 때는 내가 가야 되는 목적지,
แล้วในขณะ ที่หายใจออก
집회, 혹은 사람 이렇게 기도합니다.
ก็จะเป็นการหายใจที่อธิษฐานค่ะเผื่อ การประชุมต่างๆผู้คนหรือว่าเป้าหมายที่จะต้องไป
그거 할 때 여러분은 지금 몇 가지는 꼭 하셔야 돼요.
งั้นพอทำสิ่งเนี้ยก็เป็นสิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราทุกคนทำเช่นกัน
나의 운명을 바꾸는 망대
เพราะว่าเราจำเป็น ต้องมีสิ่งนี้ค่ะก็คือมีป้อมปราการที่เปลี่ยนชะตากรรมของเราเอง
분명히 있어야 돼요. 가문의 망대
ต้อง เปลี่ยนป้อมปราการของสายตระกูล
바꿔야 됩니다. 여러분 교회가 문 닫은 게 살릴 수 있을 만큼 교회 망대 새롭게
แล้วเราจะต้องเปลี่ยนป้อมปราการของคริสตจักรของเราให้ใหม่ถึงขั้นที่จะสามารถ กอบกู้คริสตจักรที่
지금부터 항상 하세요.
ปิดตัวลงได้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ
그 다음에 여러분들이 이제는 여러분의 업이
อยู่เสมอ แล้วหลังจากนั้นค่ะ
세계복음화할 수 있도록
ในการงานของเราเนี่ยจะต้องให้การงานที่มีป้อมปราการที่จะสามารถทำภารกิจโลกได้
업이란 말은 뭐 학업, 직업, 산업이 다 되겠죠.
คำว่าการ งานเนี่ยก็คืออาจจะรวมในเรื่องของการเรียนหรือการทำธุรกิจหรือว่าการงานอาชีพของเราที่เรามีแต่ละคนซึ่งการงานของเรา
여러분의 업이
จะต้อง กลายเป็นสากลหรือจะต้องกลายเป็น
세계화 돼야 돼요.
globalize นะคะ
나중에 선교사님과 함께 세계 선교할 수 있을 정도로
ต้อง ถึงขั้นที่เรา เนี่ยเตรียม
준비해야 돼요.
ถึงขั้นที่ในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถร่วมกับมิชชันนารีแล้วก็ทำภารกิจได้
기도 계속. 목사님 선교비는 제가 책임지겠습니다. 기도 시작하세요, 지금부터.
จะต้อง เริ่มต้นอธิษฐานขนาดนี้เลยว่าแบบโอ้ถ้ามี mission อะไรเราพร้อมที่จะไปหรือว่าทำกับ
그 다음에 이제
สนับสนุน ใน mission นั่นเอง
마지막 한 개는
แล้วสิ่งสุดท้ายค่ะ
237 5천 종족 중에 후대 살리게 됩니다.
ในท่ามกลาง237ประเทศและ 5,000 กลุ่มชนชาติเราจะต้องสามารถช่วยกอบ
이 기도를 안 하면 유럽에 있을 이유가 없죠.
กู้รุ่นหลังได้ เพราะถ้าเราเนี่ยไม่มีการ
이걸
อธิษฐานแบบนี้ค่ะเราไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะมีเนี่ยการ
계속 기도하세요.
จัดประชุมที่ยุโรปในตอนนี้
기도하는 중에 여러분들이
ในบทนำ
유럽 살리는 길은
พวกเราเนี่ยคือ
파수꾼이 있어야 돼요.
เราเนี่ยจะต้องมีคนยามค่ะที่เป็นทางกอบกู้ยุโรป ในบรรดาพวกเราเนี่ยจะต้องมีคนแบบนั้น
못 듣고 있는 사람이 있기 때문에
เพราะยังมีคนที่ยังไม่ได้ยิน
다 듣도록 하는 파수꾼.
ฉะนั้นเราจะต้องทำหน้าที่เป็นคนยามที่จะช่วยให้ทุกคนได้ยินได้ ใน เอเสเคียลบทที่3นะคะข้อที่18ถึง20
여호와로 쉬지 못하게 하는 24, 25 영혼의 축복을 누리는
ให้เป็นคนยามค่ะที่ชื่นชมยินดีในพระพรของ24
파수꾼.
25นิรันดร์ที่ อธิษฐานถึงขั้นที่ไม่ให้พระเยโฮวาเนี่ยได้หยุดพัก ต่อมาข้างบนก็คืออิสยา ห์บทที่ 62 ข้อที่6ถึง 12แล้วต่อ
베드로전서 2장 9절에 빛을 나타내는 파수꾼.
มาก็คือ 1เปโตรบทที่2ข้อที่9นะคะเราจะต้องเป็นคนยามที่
빛을 비춰줘야 되니까요.
สำแดงหรือว่าฉายแสงสว่างออกมานั่นเอง
이 파수꾼에게는
แสงสว่างต้องให้แสงสว่าง แล้ว เพื่อที่จะมีคนยามเนี่ย
망대가 필요합니다. 자, 이 망대는 어디다가 세워야 되느냐?
คนยามเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมี ป้อมปราการนั่นเอง งั้น เราจำเป็นค่ะที่จะต้องสร้างป้อมปราการซึ่งที่ที่เราจะต้องสร้างนั้นคือที่ไหนคือ
내 안에 세워야 돼요.
ในเราแล้วต่อมาก็คือในคริสตจักรของเรา
그리고 여러분 교회에,
แล้ว
그리고 현장에,
ก็คือที่ทุ่งนาของเรา
여러분 업에 망대가 서는 겁니다.
เป็นการสร้างป้อมปราการในที่ทำงานของเรานั่นเอง
이 기도를
เนี่ยให้เราทำการอธิษฐานแบบนี้อยู่ต่อเนื่อง
계속 하라. 이 망대 안에는
แล้วภายในป้อมปราการ ต้องมีเนื้อหาอยู่ในนั้น
내용이 있습니다.
แล้วต้องมีเนื้อหาแบบไหนล่ะ
어떤 내용이 있어야 될까요? 사람들이 올 수밖에 없는
จะต้อง
플랫폼이 있습니다.
เป็นแพลตฟอร์มที่ผู้คนจะเข้ามาหาเรา
꼭 기억해야 됩니다.
แบบจะเข้ามาอย่างแน่นอนแบบไม่มีทางเลี่ยงอื่นนอกจากจะมาหาเรา
물론 노방전도 돼야 되지만 여러분께 올 수밖에 없도록 만드는 거예요.
ต้อง จดจำเอาไว้ค่ะเราจะต้องทำการประกาศข่าวประเสริฐแต่ต้องทำการประกาศข่าวประเสริฐถึง
또 그 빛을 보고 죽어가는 사람들이
ขั้นไหน ถึงขั้นที่
와서 생명을 얻습니다.
ผู้คนเนี่ยจะมาหาเราเอง แล้วเมื่อเขามาถึงเนี่ยคนที่ตายใช่ไหมคะเขาก็จะมาแล้วเขาจะได้รับ
파수망대. 이게 내용이에요.
ชีวิตนั่นเอง
이게 이제는 계속 영적으로 세계적으로 보좌로 소통하는 힘이 생깁니다.
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีกำลังที่ต่อเนื่องที่เราจะสามารถเชื่อมไปจนถึงทั่วโลกเชื่อมไปจนถึงพระบัลลังก์หรือสื่อสารกับพระบัลลังก์ได้นั่นคือเสาสัญญาณ
안테나. 요게 여러분의 기도 속에서 이루어집니다.
แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะจะสำเร็จภายในการอธิษฐานของเรา
여러분 가만히 있으면요, 여러분 옛날 수준으로 바뀝니다.
เพียงแค่
그렇기 때문에 내 운명을 완전히 바꿔.
ถ้าเราอยู่เฉยๆนะคะเราจะกลับไปสู่ ระดับของอดีตของเราฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนค่ะ
이러고 기도하세요. 참 시골에서 어렵게 사는 사람이 결국은 그 수준으로 갑니다.
จะต้องเปลี่ยนชะตากรรมของ เราให้จบสิ้นอย่างสิ้นเชิงด้วยการอธิษฐาน
안 가야 돼요. <clears throat>
เหมือน
아, 우리 부모가 말이지 좀 영적으로 무속인인데 나는 안 그러는데 가.
คนที่ พ่อแม่เป็นร่างทรงอย่างเงี้ยเราก็ต้องตัดขาดเลยว่าเราไม่ใช่แบบนั้นแล้วเราจะไม่ไปทางนั้น
꼭 끝에 가면 또 이상하게 말이지 복음 다 놓치는 사람 많아.
เพราะมันมีผู้คนที่แบบว่า
바꿔야 돼요.
สูญเสียข่าวประเสริฐและเพี้ยนไปเยอะมากเราต้องเปลี่ยนสิ่งนี้
지금부터 기도를 하시면서
ตั้งแต่ตอนนี้ไป ขอให้เราอธิษฐานนะคะ
확실한 망대를 세우시라.
แล้วตั้งป้อมปราการที่ถูกต้อง
자, 그런데 오늘 이걸 하기 위해서 먼저 해야 될 게 하나 있습니다.
และ มันมีสิ่งหนึ่งค่ะในวันนี้ที่เราจะต้องทำก่อนที่เราจะทำ สิ่งเหล่านี้นั่นก็คือหัวข้อของเราวันนี้เลยนั่นคืออะไร
그게 오늘 제목입니다. 뭡니까? 여호와의 망대를 먼저 세우고
ให้เราสร้างป้อมปราการของพระยาเวก่อนหรือพระเยโฮวาก่อนนะคะ
우리의 망대 필요 없죠. 여호와의 망대를 세우고
ป้อมปราการของเราเนี่ยไม่จำเป็นเลย
우리가 파수꾼으로 나가기 전에
ก่อนที่เราจะออกไปเป็นคนยาม
여호와께서 나의 파수꾼이 되게 됩니다.
จะต้องให้พระเยโฮวาหรือพระยาเวเนี่ยเป็นคนยาม
이거는 굉장히 중요합니다.
ของเราก่อนอันนี้คือคำพูดที่สำคัญมาก
가장 먼저 여러분을 파수꾼 나가기 전에
นี่คือสิ่ง แรกเลยประเด็นแรกเลยที่เราจะต้องทำ
여호와께서 나의 파수꾼.
คือให้พระเยโฮวาหรือพระยาเวเนี่ยกลายเป็นป้อมปราการเป็นคนยามของเราก่อน
자, 그러려면 어떻게 해야 됩니까?
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำต่อมาในเนื้อหา
세상 살릴 여호와의 언약을 정확히 붙잡아라.
ต้องยึดจับพันธสัญญาของพระยาเวเนี่ยที่จะกอบกู้โลกเอาไว้อย่าง
자, 요셉은 세계복음화를
ชัดเจน
언약 붙잡았습니다.
เหมือนโยเซฟค่ะเขายึดในพันธสัญญาของการทำภารกิจโลก
이거 붙잡고
ปฐมกาลบทที่37ข้อที่1ถึง11
여호와께서 요셉을 인도하신 겁니다.
เพราะเขายึดจับสิ่งนี้ไว้พระเยโฮวาก็เลยนำโยเซฟ
이래 총리까지 됩니다.
จนถึงที่เขากลายเป็นนายกในปฐมกาล41ข้อที่38สิ่งนี้สำคัญมาก
이게 중요해요. 여호와께서 나의 파수꾼이 됩니다.
ว่าพระเยโฮวา เนี่ยได้กลายเป็นคนยามของเรา my watchman นะคะ
그러면 우리가 세상 살 수 있는
แล้ว
파수꾼으로 바뀌는 거죠.
เราจะกลายเป็นใครเป็นคนยามที่กอบกู้โลก
이 부분이 굉장히 중요합니다.
จุดเนี้ยสำคัญมาก
여호와께서 여러분의 파수꾼.
คือพระเยโฮวาหรือพระยาเวเนี่ยพระองค์ทรงเป็นคนยามของเรา
자, 이 언약을 다시 얘기합니다.
แล้วพันธสัญญานี้ค่ะ เราจะพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งในอพยพบทที่3ข้อที่1ถึง20
출애굽기 3장에 하나님이 직접 말씀하십니다.
เป็นพระวจนะที่พระเจ้าเนี่ยได้ตรัสโดยพระองค์เอง
이스라엘 민족을 데리고 나가라.
พระองค์บอกว่าจงพาชนชาติอิสราเอลเนี่ยออกไปแล้วเมื่อออกไป
나갈 때 피제사 드리겠다고 말해라.
แล้ว ตอนที่จะออกไปเนี่ยก็ให้บอกพวกเขาว่าไปเพื่อจะถวายสัตวบูชาด้วยเลือด
못 알아들을 것이다.
แล้วเขาจะฟังไม่เข้าใจ
내가 능한 손으로 너와 함께하겠다.
แต่เราจะอยู่กับเจ้าเนี่ยด้วยพระหัตถ์ขวาอันแข็งแกร่งของ เรา
이스라엘 민족이 말 안 들을 것이다.
ชนชาติอิสราเอลจะไม่ฟังเจ้า แต่
여호와께서 보냈다고 해라.
จงไปบอกว่าพระเยโฮวาเนี่ยแหละพระยาเวเป็นผู้ที่ ส่งเจ้าไปแล้วเราจะอยู่ร่วมกับเจ้าด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของเรา
능한 손으로 너와 함께하리라. 그렇습니다. 여호와의 언약을 정확히 붙잡고 여호와께서 여러분의 파수꾼이 되세요.
เพราะว่าเขายึด จับพันธสัญญา ของพระเยโฮวาเนี่ยไว้อย่างมั่นคงอย่างถูกต้อง เขาพระยา
이 기도는 언제나 좋냐?
เวพระเยโฮวาเนี่ยถึงเป็น
특별히 새가족들에게.
คนยามของเรานั่นเองนั้น
여러분이 중요한 것을 시작할 때,
เวลาที่เราทำอะไรที่สำคัญโดยเฉพาะกับ บรรดาผู้เชื่อใหม่เนี่ย
내가 파수꾼이 되기 전에 중요한 걸 시작할 때
หรือตอนที่เราจะเป็นคนยามเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรที่สำคั
너무 중요하죠.
ญเราต้องมีบทสรุปที่นี่
여러분의 모든 시작이 있을 겁니다.
ก่อน ทุกอย่างของเราจะต้องมีจุดเริ่มต้น
바울이 파수꾼 세우기 전에
เหมือนเปาโล ก่อนที่เขาจะไปก่อตั้งคนยามนะคะ
여호와께서
เขาเนี่ย
바울의 파수꾼이 되는 일부터 항상 먼저 벌어진 겁니다.
เริ่มต้นเสมอเลยจากการที่ให้พระยาเวห์เนี่ยทรงเป็นคนยามของเขาก่อน
사도행전 13장, 16장, 19장.
เหมือนใน กิจการบทที่ 13 16 19เราจะต้องตั้งใจฟังให้
예, 잘 들으셔야 돼요.
ดีนะคะว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่
언제든지 시작할 때. 물론 영혼이 있지만은
แน่นอนมันเป็นนิรันดร์อยู่แล้วแต่เรื่องนี้ให้เรายืนยันตอนที่เราเริ่ม
시작할 때 확인하고. 전도를 못하는 사람하고 바울하고 차이점은 바울은
จุดที่ต่างกันระหว่างคนที่ทำการไม่สามารถทำการประกาศได้กับ
여호와의 언약이
เปาโลคืออะไร
나를 지배할 때까지 확실하게 기다렸어요.
คือการที่เปาโลเนี่ยจนกว่าที่เขาจะชัดเจนในพระสัญญาของพระเยโฮวาที่ให้กับเขา เขารอคอยนั่นเอง
13장에는 금식하며 기다렸어요.
ถ้าเราดูในบทที่13กิจการบทที่13เขา อธิษฐานอดอาหารแล้วก็รอ
16장에는 밤에 잠 안 자면서 기다렸어요.
แล้วในบทที่16เขาเหมือนกันเขาไม่ถึงขั้นไม่นอนอธิษฐานแบบรอแล้วก็
그렇죠. 19장에는 베드로
ไม่ได้นอน แล้วบทที่19
마가다락방 임하는 그대로 임하도록 기다렸어요.
เขาก็รอค่ะจนกว่าที่การงานของพระเจ้าเนี่ย จะสำแดงให้เขาเห็น
여호와께서 나의 파수꾼이 되려면 정확한 언약이 내게 전달돼요.
ที่ห้องชั้นบนมาระโกนั้น นั้นเราเองก็เหมือนกันเราจะต้อง
여기 왜 앉았죠?
ถ่ายทอดพระสัญญาที่ชัดเจนออกไปแล้วเราต้องให้พระเยโฮวาเนี่ยทรงเป็นคนยามของเรา
미스바 운동하는 데입니다. 여기 왜 앉았죠?
ก่อน
도단성 운동하는 데입니다.
งั้น เนี่ยเราทำไมนั่งอยู่ตรงนี้
언약을 정확하게 잡아야 돼요.
เรากำลังทำการเคลื่อนไหวมิสปาอยู่นี่มันสำคัญมากกำลังเป็นช่วงเวลาที่เราเคลื่อนไหวโดทานเราขอให้เรายึดจับพระสัญญาที่ถูกต้องเอาไว้นะคะนี่คือเวลาที่สำคัญต่อมา1ซามูเอลบทที่3
그러면 굉장한 시간이죠. 자, 보세요. 하나님이
ข้อที่1 ถึง 19พระเจ้าเนี่
사무엘에게 음성을 들려주시고
ยได้ตรัสกับซามูเอลให้เขาได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์
사무엘의 기도를 들으시고 사무엘이 언약궤 곁에 누웠었다.
แล้วซามูเอลเนี่ย
자, 이런 것들이 굉장히 중요하죠.
นอน อยู่ข้างหีบพระสัญญา
자, 보세요.
พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของซามูเอลนะคะแล้วนี่สำคัญมาก
이날 이후로
แล้วหลังจากนั้นใน 1ซามูเอลบทที่16ข้อที่ 13ในหลังจากนั้นที่เขา
뭐죠? 정확한 언약을 잡은 그날 이후로 여호와의 신에 크게 감동됩니다.
ยึด พันธสัญญาของพระเจ้าไว้อย่างชัดเจนแล้วในตอนนั้นพระวิญญาณของพระเจ้าค่ะได้
이런 게 굉장히 중요합니다.
สวมทับเขา นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก
나에게
แล้วต่อมากับเรา
집이 필요 없습니다.
เขาในนี่นะคะ2พงศ์กษัตริย์บทที่2ข้อ9ถึง 11 เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่จำเป็นบ้าน
길 갈 필요 없어요. 대단하죠?
ไม่ต้องการ กินการ
우리 다 그걸 좋아하잖아요.
สุดยอดเลยสำหรับพวกเราเนี่ยชอบเรื่องนี้เขาบอกเขาไม่ต้องการเยริโค
여리고 필요 없어요. 이 당신의 영감 갑절을
แต่สิ่งที่เขาต้องการคือขอ
나에게 주십시오.
กำลังทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยที่คุณมี
정확한 언약을 잡은 겁니다.
เป็น 2 เท่าเนี่ยเพราะเขายึดจับพันธสัญญาไว้อย่างชัดเจนเพราะแบบนี้สุดท้ายเขาถึงเอาชนะทหารอารามได้หรือทหารซีเรียนะคะ
그래야 아람나라 이겨요. 이 망대를 세우고 여호와께서 주신 언약의 망대,
สร้างป้อมปราการนั่นเองนั่นแหละคือป้อมปราการแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราต่อมาอิสยาห์บทที่6ข้อที่1ถึง 13โดยฤทธานุภาพของพระบัลลังก์ได้สวมทับคุณ
보좌의 능력이 나타나요. 주의 천사들이 움직이는 걸 봤습니다.
แล้วได้เห็นถึงการขับเคลื่อนของ
그러면서 남긴 말이 렘넌트를 운동을 해라.
ทูตสวรรค์ของพระผู้ เป็นเจ้า แล้วบอกว่าหลังจากนั้นให้ทำการเคลื่อนไหว
자, 정확한 언약 잡았죠.
แรม เนนต์
이거 잡은 다니엘이 승리한 겁니다.
เขายึดจับสิ่งนี้เอาไว้ และดาเนียลค่ะที่ยึดจับสิ่งเนี้ยเขาได้รับชัยชนะ
사도행전 9장 15절입니다.
ต่อมากิจการบทที่9ข้อที่ 15เรา
나는 너를, 그 사람을
คนคนนั้นเนี่ย
유대인과 이스라엘과 이방인과 왕 앞에 세운 택한 그릇이다.
เขาเนี่ยเป็นคนที่เราได้เลือกสรรไว้เพื่อชนชาติอิสราเอลชนชาติ
이걸 잡은 겁니다.
ยิวแล้วก็คนต่างชาติแล้วเขาจะ
그러면 두 번째 뭡니까?
เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรให้ไปยืนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์นั่นเอง
여호와가 나의 파수꾼이 되는
งั้นให้เรายึดจับสิ่งนี้ต่อมาข้อที่สองก็คือให้พระเจ้าหรือพระเยโฮวาเนี่ยทรงเป็น
이게 아주 여호와의 언약을 잡았으면 여호와가 나의 파수꾼이 되는 거예요.
คนยามของเรา ถ้าเรายึด จับสิ่งนี้แล้ว ค่ะยึดจับพระสัญญาในข้อที่หนึ่งเนี่ย
뭡니까?
พระเจ้าหรือพระเยโฮวาก็จะกลายเป็นคนยามของ
보좌의 망대가 나의 속에.
เรา แล้วป้อมปราการ
그래서 계속 기도하세요.
ของพระบัลลังก์ของพระเจ้าก็จะถูกก่อตั้งขึ้นในเรางั้นแล้วให้เรารอคอยค่ะรอคอยจนกว่าเราจะเห็น
언제? 보일 때까지. 병 없을 때까지.
นั่นเอง
고치려 하지 말고 없을 때까지.
ไม่ใช่แค่รักษาโรคของ เรา
응답 받으려 하지 말고 되어질 때까지.
แต่ให้ มันหายหรือไม่ใช่แค่รอแค่คำตอบแต่ขอให้คำตอบนั้นเกิดขึ้นจนกว่าคำตอบจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ
이게 키입니다. 이게 누림과 기다림과 도전입니다.
นั้นต่อจากนี้ให้เราทำยังไงชื่นชมยินดีรอคอยและท้าทาย
자, 여정의 보좌로 여정의 망대로
แล้วต่อมาก็คือตั้งป้อมปราการของการเดินทางป้อมปราการแห่งการเดิน ทาง
이제 이정표 따라 갑니다.
ป้ายบอกทางนะคะ
이 망대로
ก็คือเป็นการเดินทางก่อนแล้วต่อมาก็คือป้ายบอกทาง
이렇게 여호와가 나의 파수.
แล้วให้พระเยโฮวาเนี่ยนะคะเป็นคนยามของเรา
세 번째입니다.
ต่อมาข้อที่สาม
여호와께서 나의 미래를 지키시는
พระเยโฮวาพระองค์คือคนยาม
파수꾼이에요.
ที่ปกป้องอนาคตของเรา
이게 항상 시작에 있어야 됩니다.
หรือคอยเฝ้าดูแลปกป้องนะคะอนาคตของเรา
전도하기 전에,
นั้นก่อนที่เราจะไปประกาศก่อนที่เราจะไปเรียนหรือตอนที่เรา
공부하기 전에, 힘들 때
ลำบากค่ะเราต้องมีสิ่งนี้
이게 있어야 돼요. 굉장히 중요한 치유입니다.
ซึ่งมันเป็นการเยียวยาที่สำคัญมากๆ
여호와께서 나에게 할 때 어떤 일이 벌어집니까?
เมื่อพระเยโฮวาทรงเป็นคนยามของเราแล้วในตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
237 5천 종족이 일어나게 됩니다.
237ประเทศละ 5,000 กลุ่มชนชาติจะเกิดขึ้นค่ะ
이때 무슨 일이 벌어집니까?
แล้วในตอนนั้นการงานแบบไหนจะเกิดขึ้นอีก
로마도 보아야 하리라.
จะเห็นกรุงโรมข้าพเจ้าจะไปให้เห็นกรุงโรมด้วย
가장 중요한 게 전달되죠.
ในกิจการบทที่19ข้อที่21คือสิ่งที่สำคัญเนี่ยถูกถ่ายทอดออกไปบอกว่าเราจะต้องไปเป็นพยานที่กรุงโรม
로마에서 증거해야 하리라. 더 구체적으로 나옵니다.
แล้ว ลงรายละเอียดอีกใน 23ข้อที่
가이사 앞에 서야 하리라.
11 นะคะแล้วก็27ข้อที่24ว่าจะไปยืนอยู่ต่อหน้าซีซ่า
그렇습니다.
แล้วไม่ได้จบลงแค่นี้เท่านั้น
이걸로 끝난 게 아닙니다. 로마서 15장 23절에 저 서바나까지
ในโรมบทที่ 15ข้อที่ 23บอกว่าจะต้องไปจนถึงนู่นเลยจนถึงสเปนนี่คืออนาคต
가야 합니다. 미래입니다. 하나님의 말씀 이 부분을
พระวจนะของพระเจ้าในส่วนนี้
여러분들이 망대 만들기 전에
ก่อนที่เราจะเอาไปสร้าง
항상 누려야 되는 첫 번째 시작.
ป้อมปราการนะคะของเราเองเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องชื่นชมยินดีอยู่เสมอ
여호와의 언약이 나의 망대요.
ก็คือให้พันธสัญญาของพระเยโฮวากลายเป็นป้อมปราการของฉันเอง
여호와께서 나의 파수꾼이요.
แล้วให้พระเยโฮวาเนี่ยเป็นคนยามของฉันและอนาคตของ
나의 미래가
ฉันนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่พระหัตถ์ของพระเยโฮวา
여호와의 손에 있는 겁니다. 요걸 놓고 늘 기도하셔요.
เนี่ยให้เรายึดสิ่งนี้แล้วก็อธิษฐานเริ่มอธิษฐานอยู่
일단
ตลอด
여러분이 해야 될 망대들은 이번 집회 때 얘기를 다 했어요.
ซึ่ง สิ่งที่เราจะต้องตั้งเป็นป้อมปราการเนี่ยครั้งเนี้ยงานประชุมเวทีครั้งเนี้ยเวทีโลก ครั้งเนี้ยเราพูดไปแล้ว
항상 시작할 때 여러분이 개인이 누려야 되는 축복입니다.
ฉะนั้นเรานะคะจะต้องเริ่มต้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นอะไรเราต้องชื่นชมยินดีในพระพรตรงนี้ก่อนแบบส่วนตัว